ป๊าดโธ่พี่น้อง มืดฝนมาอีกแล้ว เหมือนฝนจะตก ไถนาไว้ดำมื้ออื่น เขาเจ้าขึ้นเบิดแล้ว ขึ้นตั้งแต่ 5 โมงครึ่ง อันนี้ 6 โมงกว่าเด้พี่น้อง ทีมงานโลกายังบ่ทันได้ขึ้นอยู่ ไถนาไว้ มื้ออื่นก็นี่แหละ รอบเช้า เหลือนาอยู่ 3-4 ไฮ่เนี่ย ลมเย็นเย็นพี่น้องจ๋า ฝนจะมาอีกแล้ว เบิ่งแน่มืดนะ มืดฝน ฝนกำลังตั้งเค้า นี่มื้ออื่นก็สิดำแถวนี่ ขึ้นไปหั่นละ แถวนี่ขึ้นไปแม่นเบิดเนาะ ผายนี่กับผายนี่ ลมเย็นๆ มื้อคืนนี่ก็ตก แต่ว่าตกบ่แฮง แต่ว่าทางบ้านเจ๊เจี๊ยบนั่นตกแฮงเพิ่นว่า คนโลกายังบ่แล้วอีกเด้อพี่น้อง จะ 6 โมงครึ่งแล้ว ฝนก็สิตกเพราะฝน มื้ออื่นก็คิดว่าคือสิแล้วอยู่ แถวนี้เนาะ แล้วก็สิเหลือตะกร้า สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า กับบรรยากาศทุ่งนา ที่ฝนกำลังสิมา มื้อนี้ก็ดำแถวนี้ล่ะ อีกไม่นานเกินรอ พายุลมมาแล้ว ก่อนฝนจะตก เหลือแค่นี้ เหลือเท่าที่เห็น กับอีกตะกร้า 4-5 ไฮ่ มื้ออื่นก็ดำนี่ล่ะ มานี่ขึ้นนี่ ป๊าดโธ่พี่น้อง ข้าวนาลุงเลินเขียวเบิดแล้ว เริ่มสิบ่เห็นกะแทนาแล้ว ลาวก็ดำได้อาทิตย์กว่าแล้วเด้ ดำนาสี่มื้อแล้ว เขียวหมดแล้ว เดี๋ยวก็เริ่มแตกกอเนาะ ดำก่อนเขียวก่อน สุกก่อนก็สิได้เกี่ยวก่อนเด้บัดนี้ ทั้งฝุ่นน่ะฝนตกแล้วพี่น้อง ฝนลงแล้ว ปลาหลายหลายเบิ่งแน่ พุ้น บ่จักกบจักปลา วุดวัดวุดวัดเด้อ คือปลาเข็งเด้ ปีนี้บอกเลยว่า คันน้ำบ่แห้ง ปลาหลายคัก หลายกว่าทุกๆ ปี ย้านแต่มันมาแห้ง ปลาขอน มื้อวานนี่ก็คนงานอันเอาปลาเข็งขึ้น น้ำแห้ง ปลาขอน แต่ดีแต่เมื่อคืนนี่ฝนตกก็น้ำมาเพิ่ม แต่ว่าพยายามปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ลงมา บ่ให้มันแห้งเนาะ ย้านปลาตาย ดู อันเขียวๆ นี่แม่นเบิดนาลุงเลินพุ้นลงไปพุ้น และหม่องอันขาวๆ เหลืองๆ นั่นต่อนาบ่าวหมีเนาะ แถวนี้ เขียวหมดแล้ว บรรยากาศดีพี่น้อง ลมเย็นๆ เสียงเขียดฮ้อง ปีใดฟ้าฝนดี ก็สิอุดมสมบูรณ์ กบเขียดก็หลาย ปีนี้กบเขียดก็หลาย ปลาก็หลาย ทั้งพุ้นน่ะฝนลงเลยเด้พี่น้อง มันมืดเห็นบ่ มันมืด เมื่อคืนนี่ก็ฝนตก บางเขตก็แห้ง บางเขตก็จนน้ำท่วม หม่องแห้งก็แห้ง ฝั่งนี้จะเป็นนายายรุ่นแถวลงไป ก็เขียวเบิดแล้ว เบิ่งแหน่ เดี๋ยวสิไปส่องบักแตงยายรุ่น งามงาม บักแตงเพิ่นปลูกไว้ แต่บ่ฮู้มันเป็นหมากบ่ เป็นอยู่เด้พี่น้องจ๋า หมากแตงลาวเป็นหมากอยู่ นั่น หมากแตงขาวเห็นบ่ เป็นหมากอยู่ บ่แม่นลาวเก็บขายแล้วบ่ หมากน้อยนี่ก็หลายๆ ท่านผู้ชม หมากแตง หมากแตงกวาขาว บ่ได้หดน้ำจักเทื่อเด้ ตั้งแต่ปลูก ปลูกหน้าฝน หลักๆ ก็ปลูกไว้กินเองเนาะ เหลือกินก็ขาย มีผู้ซื้อก็ขาย มันนั่งก็เริ่มเป็นหมากเลย แต่บ่ฮู้ว่าลาวเก็บจักเทื่อแล้ว หมากแตง ท่านผู้ชม ยายรุ่นน่ะลาวมักปลูก นิสัยเดียวกันกับแบบคุณยาย ปลูกนั่นปลูกนี่ นี่ ลาวขยันปลูกเด้ ขยันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ต่ำหูกก็อยู่เบิดปี เนาะ หมากแตง เป็นหมากแล้วพุ้น พอตำแล้ว บ่ได้มีแต่หมากแตงเด้ หมากถั่วลาวก็เป็นหมากเบิดแล้ว พุ้นเบิ่งแน่พี่น้อง เป็นหมากหมดแล้วนะจ๊ะ นี่หมากน้อยมันก็กำลังเป็น หมากแตงท่านผู้ชม หมากถั่วลาวก็ใหญ่เบิดแล้วนี่ พอตำเบิดแล้ว ถั่วฝักยาว ดู เดี๋ยวบ่าวหมีสิเก็บหมากถั่วไปผัดกะเพรา มาลักหมากถั่วยายรุ่นก่อน เบิ่งในถั่วฝักยาว อุ้ย มันอยู่ด้านใน พุ้นหมากถั่วลาว อันนี้เครือหมากแตงไทย มันลามเครือออกมาด้านนอกนี่ เบิ่งแน่ มันขึ้นฮอดข้างบน แสดงว่าลาวเก็บเบิดมามื้อละบักหลายๆ หนึ่งหมากถั่ว อุ้ย ฝนมาแล้วพี่น้องจ๋า ฝนมาแล้ว สิลักหมากแตงเพิ่นก่อน จักลูก สดๆ จากสวน หมากแตงพี่น้องจ๋า นี่ เอาบ่หลายดอก สิลักสามลูก นี่ สามลูก อุ้ย หมากแตงลาวดกเด้อ ล่ะ แต่ยังหมากน้อยหลายอยู่ ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้ว นาไฮ่ใหญ่เพิ่น ถ้าพุ้นน่ะตกแฮงเด้ มืดมา แต่ว่าทางนี้ฮะก็ตก นาสาววันเพิ่นนี่ ว่าสิซื้อปลามาปล่อยอยู่ นาไฮ่ใหญ่เพิ่นนี่ ซื้อปลาตะเพียน ฝนมาแล้ว ว่าสิผัดกะเพราให้ทีมงานกินวันนี้ แท้จริงนะบ่ทันได้มืดเด้พี่น้อง มันมืดฝนซื่อๆ หังก็ 6 โมงครึ่ง กำลังสิทุ่ม ฝนตกแล้ว แถวนี้เป็นของยายลีลงไป ฝั่งนี้เป็นของเจแหล่เขียวเด้พี่น้อง นางหักกะดำแล้ว มื้อเช้านี่ล่ะ เขียวหมดแล้ว อันเขียวๆ ลงไปนี่แม่นเบิด พุ้นละสุดนาบ่าวหมีมาต่อพี้ ขึ้นมานี่ พุ้น ตะกร้านางก็แล้วเรียบร้อย ฝนปรอยๆ ลงมาแล้ว เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว มาหาเก็บผักเนาะ นี่ ผักกะเพรา สิไปผัดกะเพราหมูให้เขาเจ้ากิน กำลังออกดอก เขาเจ้าว่ามันออกดอกต้องเด็ด มันสิได้แตกใหม่ ผัดกะเพราหมู ตั้งแต่คนงานมานี่ยังบ่ทันได้ผัดให้กิน แต่เมื่อคืนนี่ถามเขาเจ้าว่ากินบ่ ย้านเขาเจ้าบ่กิน เพราะอันใดที่เขาเจ้าบ่เคยกิน เขาเจ้าก็บ่กินเด้ กับข้าวแต่ละมื้อ เขาเจ้าว่ากินอยู่ ก็เลยว่าสิผัดสู่กิน ว่าสิผัดตอนเที่ยง เพราะว่าต้มเป็ด ก็เลยบ่ได้ผัด เปลี่ยนอาหารการกิน กินเดิมๆ เขาเจ้าก็บ่อยากเด้ มื้อนี้ก็อำมาลาไปสอน ไปสอนได้ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งมา บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอะไรกิน เมื่อคืนนี่สอนมา เพิ่นก้อย ก้อยปลาซิว ก้อยกุ้ง คันผัดก็บ่ได้น้อยๆ เพราะว่าหลายคนเนาะ มื้อนี้ก็สิมีลุงเลินได้มากิน ลุงเลินยายมา ผัดแต่ละทีก็คัน 2-3 โล มื้อเช้านี่ซื้อหมูมา 5 โล อันนี้สิเป็นผักโหระพา ปลูกไว้แต่บ่ค่อยได้กินดอก ออกดอกเบิดแล้ว เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว สิทุ่ม 1 แล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวมาฮอดนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี เมือหาเฮ็ดกับข้าว เมนูผัดกะเพรา